สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านสวนใกล้เมืองนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่าน อยู่ที่โคกสีจังหวัดขอนแก่นค่ะ พื้นที่ทั้งหมดทั้งแปลงนะคะ มีเนื้อที่ขนาด ห้าไร่ สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านด้วยนะคะ ราคาเหมาแปลงราคา หกล้านเก้าแสนบาท อยู่ที่บ้านโคกสี อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลขอนแก่นสอง บนพื้นที่มีทั้งไร่องุ่นนะคะ ซึ่งปีหนึ่งจะขายได้สองครั้ง มีบ้านพักค่ะหลังใหญ่ทั้งหมด สองห้องนอนขนาดใหญ่มาก สองห้องน้ำ มีห้องรับแขกและมีพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ไว้นั่งเล่น ไว้นั่งรับลมเย็นๆ บรรยากาศสบายๆค่ะ ส่วนด้านข้างบ้านนะคะ มีห้องสำหรับปั๊มน้ำขนาดใหญ่ มีประปา มีไฟฟ้าครบครันค่ะ มีอาคารจอดรถที่แยกออกจากตัวบ้านนะคะ มีสวนพืชผักผลไม้มากมายค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการไปทำสวนนะคะ อยู่หลังวัยเกษียณก็ได้ค่ะ แปลงนี้นะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวกับทุกท่าน พื้นที่ก็กำลังพอเหมาะเลยนะคะ ห้าไร่สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา มีบ้านให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ